ย้อนเส้นทางบันเทิง ต้าวหยองคว้าใจแม่ยกทั้งประเทศ เปิดใจต้าวหยองแดนเซอร์หนุ่มหมอลำเอวเด้งที่ดังที่สุดในประเทศไทย เส้นทางบันเทิงจากคนที่ไม่เคยเปิดใจให้กับวงการ แต่เพราะความอดทนและความรักของแฟนคลับทำให้มีวันนี้ ย้อนอ่านเส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิงของต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์หรือนายยุคนเดชปัดฉิม ชื่อเล่นหมูหยองแดนเซอร์หนุ่มหมอลำที่ดังที่สุดในประเทศไทย ผู้โด่งดังมาจากโซเชียล TikTok จากคลิปจากการแสดงของเขา โดยเจ้าตัวเผยว่า แท้จริงแล้วไม่ได้อยากเข้าวงการบันเทิงเลย แต่เพราะความอดทนและความรักของแฟนคลับทำให้มีวันนี้ โดยต้าวหยองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่ง ระบุว่า จริงๆ ผมไม่ได้อยากมาอยู่ที่นี่เลย ไม่เปิดใจเลยที่จะก้าวมาอยู่ในระเบียบ พี่ชายดึงผมเข้ามาตั้งแต่ก้าวแรก เต้นอะไรคือแบบมันเหนื่อยจริง ผมอดทนมาก เยอะมากเลย เวลาออกงาน ทั้งลม ทั้งแดด ทั้งฝน ผมก็ยอมรับตัวเองนะครับว่าผมอดทนจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ผมก็ภูมิใจในตัวเอง จากที่เคยลำบาก ก็ได้ส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ท่านจะได้ไม่ต้องไปลำบากอีก ถ้าไม่มีพี่ๆแม่ๆคอยสนับสนุน ผมก็คงไม่ถึงวันนี้ ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีชื่อเสียงอย่างทุกวันนี้ จากที่บ้านหลังคารั้วเก่าๆแก่ๆ ผมก็ได้ทำเพิ่มเติมให้พ่อกับแม่อยู่ ก็ได้ซื้อควายให้พ่อเลี้ยง หลังจากนี้ก็อยากซื้อบ้านหลังที่สองต่อ ก็ดีใจครับ ตื้นตันใจ ไม่คิดว่าจะมีคนรักเรามากขนาดนี้ จากที่มีแฟนคลับมาติดตามหนึ่งคน จากบ้านนี้ จากจังหวัดนี้ สุดท้าย เขามารวมตัวกัน เป็นบ้านหลังเดียวกัน ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าการที่เต้นแล้วได้อะไร ผมเต้นไปในวันนั้น ผมก็มาย้อนคิดดูตัวเอง จะมีคำหนึ่งที่พ่อบอกว่า ตอนซ้อมเราก็ต้องยิ้ม เพื่อที่เวลาออกงานมันติดออกไปเลย พี่ๆแม่ๆเห็นก็ว่าทำไมเด็กคนนี้ยิ้มน่ารักจังเลย อยากรู้จักมีของมาให้ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับ ที่เอ็นดูเมตตาสนับสนุนผมมาตลอด ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะร้องไห้ หลังจากนี้ก็ต้องทำงานต่อครับ เพราะว่ามันคือหน้าที่ ผมก็หลงรักงาน เพราะว่าเราเข้าใจในสิ่งที่เราทำแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากที่นี่ลูกทุ่ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ